ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับครัวบ้านๆสไตล์ชาวร็อค วันนี้ เราก็จะมาแจกสูตรหมูกระทะนะครับ แจกสูตรหมัก หมูกระทะนะครับ โอเค เตรียมหมูกันก่อนนะครับ หมูของเราก็จะเป็นหมูติดมันนะครับ ที่เหลือจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปสเต็กหมูนะครับ เตรียมหมูกันเลยนะครับ หั่นบางนะครับ หั่นประมาณนี้นะครับ ชิ้นประมาณนี้ก็ได้นะครับ ขนาดก็ตามใจชอบเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวขอข้ามไปขั้นตอนหมักกันเลยนะครับ ครับ หลังจากที่เราเตรียมหมูเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาเริ่มหมักกันเลยนะครับ ไข่ไก่นะครับ 1 ฟองนะครับ ตอกลงไป ซอสหอยนางรมนะครับ ประมาณครึ่งช้อนนะครับ ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ อันนี้แล้วแต่ปริมาณเนื้อหมูนะครับ นี่ก็ 1 ช้อนนะครับ พริกไทยดำนะครับ ผงฟูนะครับ ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ถ้า หมูเยอะประมาณ1 กิโลกรัมก็ ประมาณ1 ช้อนนะครับผงฟู แป้งมันนะครับ ใช้น้ำตาลทรายเล็กน้อยนะครับ โอเค ผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะครับ ปิดท้ายด้วยงาขาวคั่วนะครับ ปิดท้ายด้วยงาขาวคั่วนะครับ โอเค หมักทิ้งไว้ประมาณ 3 ชั่วโมงหรือ 5 ชั่วโมงก็ได้นะครับ ยิ่งหมักนานยิ่งอร่อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ